คุ้มแล้วทริปนี้ Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะกำลังจะออกไปหากาแฟกินแถวโรงแรมนะคะ ตอนนี้แบบอากาศประมาณสามองศาทุกคนหนาวมาก นี่คือโรงแรมของเราเมื่อคืนนี้ แล้วก็วิวข้างหน้าโรงแรมทุกคน โอ้โห เวอร์มากบอกเลย ถึงแล้วนะคะ ร้านแบร์พอเบเกอรี่เราสั่งเป็นช็อกโกแลตร้อนมานะคะ นี่สัญลักษณ์ร้านมันน่ารักมากเลยอะให้ช็อกโกแลตก้อนมาด้วย ผู้ประสบภัยนะ ตอนนี้นะคะเราแวะมาใกล้ๆที่พักเลยขับมาประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ก็คืออยู่พีระมิดเลคนั่นเอง จริงๆตอนแรกเราจะมาพักตรงนี้ แต่ว่าก็ที่พักมันแบบแอบราคาแรงนิดนึง ถ้าเกิดว่ามาช่วงซัมเมอร์น่าจะราคาแรงมากอยู่เพราะว่าที่พักอ่ะก็คืออยู่นี่แล้ว lake ก็คือนี่หน้าที่พักไปเลยจ้า ก็ถ้าใครอยากแบบว่าตื่นมาได้วิว lake เลยอะไรก็มาพักตรงนี้ได้นะคะ น่ารักมากเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดู แต่ว่าตรงเนี้ยน้ำใสนะ แต่ว่าน้ำมันจะมีความเป็นสีแบบน้ำเงินน้ำเงินอ่ะมันจะไม่ค่อยฟ้าเหมือนที่เมื่อวานเราไปตรง Lake Louise แต่ว่าวิวก็สวยอยู่ดีทุกคน ไปไปถ่ายรูปเล่นกัน
What's it like inside your mind, my dear? And do you find it terrifying there? You always let me know, you always let me go my way. You always let me know, you never.
ทุกคนก็คือว่าเมื่อกี้เจอสัตว์อยู่ข้างทางนะคะ
ไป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 
คือเรากำลังจะลงเขาจากพีระมิดเลคใช่ปะไม่แน่ใจว่าเป็นมูสหรือเป็นเอลนะ เดี๋ยวเราแปะรูปมาให้ดู ซึ่งแบบน้องตัวใหญ่มาก แล้วก็แบบมีกวางหลายตัวคือเหมือนมาทั้งหมู่บ้านอะเออแล้วก็แบบเมื่อกี้ลงไปใช่ปะคือคนจอดรถเต็มเลยแล้วคนนั่งถ่ายกันเต็มเลยเว้ยมีคุณป้าฝรั่งคนนึงเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมันยากมากเลยนะที่แบบจะเจอสัตว์ป่าแบบแบบนี้เพราะว่าปกติน้องก็อาจจะแบบไม่ได้ออกมาใกล้ถนนขนาดนี้นี่คือแบบอยู่ข้างถนนเลยทุกคนคุ้มไหมเพื่อนคุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มไหม
ก็คือก็คือแนะนำทริปในการมา road trip ที่แคนาดานะถ้าเห็นเขามุงกันอะไรกันอะให้มุงตาม
ใช่ ก็คือมุงตาม
แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง
ใช่ คือถ้าเขาจอดรถอ่ะ มันมันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆแบบถ้าข้างทางอ่ะ
skill Thai มุง
skill ไทยมุงใช่แล้วก็ต้องตาดีหน่อย
จริง skill ไทยมุงเพราะว่า เออ ต้องตาดี เพราะว่าอย่างเมื่อเช้าตะกี้ก็เจอกวางตอนก่อนเข้าไป lake แล้วแบบเนี้ยคือขับรถออกมาแบบห้านาทีอ่ะ คือแบบมีคนมุงอยู่ก็เลยแบบ
เจออีกแล้ว
<gasps> คุ้มแล้วทริปนี้ <laughs> เจอทั้งหมีทั้งกวางทั้งเอลค์ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Marignier Canyon คือที่เนี่ยมันจะเป็นเหวลงไปลึกๆ แล้วก็มีน้ำตกนะคะมันจะมี falls ข้างใน เนี่ยนะคะ ตรง info ก็จะมีบอกว่าเป็นสีเหลืองสามารถเดินได้นะคะ แต่ว่าถ้าตรงที่เป็นสีม่วงนี่มันสะท้อนเห็นไหม ตรงที่เป็นสีม่วงก็คือแบบต้องเป็น hiker กับเป็น horse only นะ ก็คือคนปกติเดินไม่ได้นะจ๊ะ ทางคนเดินก็คือสีเหลืองตรงนี้ เมื่อกี้ไปดูป้ายตรง info มานะคะ จริงๆอ่ะสาย hiking คงแบบชอบเลยอ่ะ เพราะว่าตรงนี้มีทาง trail ให้ hike เยอะมาก ใครจะเดินไปเส้นไหนอ่ะก็แบบอย่าเพิ่งแบบดุ่มๆเดินเข้าสะพานไปนะทุกคนแบบว่าดูก่อนว่าทางนั้นอ่ะมันไกลแค่ไหน เพราะว่าอย่างเมื่อกี้แบบบางเส้นทางก็คือเดินแบบประมาณสองชั่วโมงอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่ใช่สาย hiking อยู่แล้ว เราก็คือแบบกะว่าเออจะมาแบบดูนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปนะคะ เพราะว่าเดินสองชั่วโมงคือมันก็จะต้องมีเสบียงมีความพร้อมของร่างกายด้วยใด ๆ ด้วยนะเออแบบไม่ใช่ว่าอยู่ดีสุ่มๆเดินเข้าไป ถ้าขาดน้ำมันก็จะเป็นเรื่องนะทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินไปดูตรงรีสอร์ทก่อนเพราะว่าคิดว่าตรงนั้นน่าจะมีอีกสะพานหนึ่งนะคะเราเดินไปสำรวจดูก่อนว่ามีอะไรให้ดูบ้าง ตรงนี้มีรีสอร์ทแต่ว่าเปิดเปิดหรือเปล่าไม่น่าเนาะถ้าแบบ
สองร้อยเมตรเอง
low season น่าจะไม่เปิดคิดว่า
อ๋อเปิดค่ะ
เปิดเหรอ อ๋อ โอเค parking อยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินซ้ายมาเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็น First Bridge
อ่าตรงนู้นได้มั้ง
เออถึงว่าเขา
อ๋ออู
อันนั้นน่าน่าจะ
เขา
first bridge เพราะมันเขียนว่าแค่สองร้อยเมตรเอง
้ อู้ไปไปไปโชคดีที่ตอนเรามาหิมะมันยังไม่ตก
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเขา
ถ้าหิมะตกอะตรงเนี้ยจะเดินไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันเอียงทุกคนตอนเนี้ย อีกอย่างนึงก็คือถ้าจะมาเที่ยวแบบเนี้ยรองเท้าแบบไม่มีดอกยางอะไรเงี้ย คือเก็บเก็บให้หมดพับเก็บไปเลยค่ะ ส้นสูงส้นสูงพับเก็บนะคะ อันนี้คือแบบ trail เบอร์หนึ่งแบบ First Bridge มีความน่ากลัวอยู่เด้อแบบทุกคนมันเป็นเหวลึกลงไปข้างล่างเลยอะ
Are your arms wide enough to hold my oceans inside them? Is your heart warm enough?
นี่ไงตรงนี้ก็
'Cause it's cold and I need.
คือป้ายไป First Bridge เมื่อกี้ที่เราเดินมานะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ทางทางเบอร์เจ็ดนะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีอีก bridge หนึ่งนะคะ ไหนเดินไปดูกัน อุ๊ยมันสูงมาก ขาสั่นเลย มันเป็นยังไงไหนบอกสิ <laughs> หน้าเธอแบบช็อกมากอะ
ห้าสิบเอ็ดเมตรอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ดูดิดูดิคือแบบ
โอ้เชี่ย
คือแบบส่องลงไปแล้วแบบเมื่อไหร่กูจะเห็นน้ำสักที
โอ้ my god สูงมาก อันนี้คือเป็น bridge ที่ความลึกอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะคะ ตรงนี้ โอ้ my god น่ากลัวมาก อ๋อ นี่ไงเขามีข้อมูลบอกนะคะว่า
ใช่
First Bridge ก็คือสะพานที่สร้างอันแรก แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ
อืม
คือมีทางน้ำไหลลงมาจากข้างบนเรื่อยๆนะคะ ไหลลงตามร่องนี้ ข้างบนน่าจะมีน้ำตก เอาจริงๆนะ ปกติเราเป็นคนไม่เคย hiking เลย เรารู้เลยว่าทำไมคนถึงชอบแล้วก็แบบเสพติดการ hiking แล้วก็แบบว่ายิ่งต้องแบบยิ่งต้องไปลึกขึ้นที่ยากขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าคือมันสวยมาก มันเป็นแบบธรรมชาติที่เราไม่สามารถหาดูได้ง่ายๆค่ะมันต้องใช้ความพยายามในการมา hike อะทุกคน แล้วก็มันมีอะไรให้ดูใหม่ๆตลอดทางอะมีอะไรให้ศึกษาตลอดทาง ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ใครชอบการมาแคนาดาก็อาจจะเป็น goal ที่แบบว่าน่ามาลองนะคะ
Love. There's no one who holds me like you. No.
กลับขึ้นมาแล้วค่ะ <laughs> สภาพตอนก่อนลงตะกี้กับตอนนี้ <laughs> เหนื่อยมาก คือแบบรู้เลยว่าไม่ออกกำลังกาย เดินแค่แบบไม่ถึงหนึ่งกิโลอ่ะ จะตุยแล้วทุกคน อ่า
นะครับตั้งแต่น้ำหวาน
เหนื่อยถึงกระถอดเสื้อกันเลยทีเดียว นั่นนะสิ เจออะไรแน่ๆ ข้างหน้าคือจอดรถแปลกๆแบบนี้แสดงว่ามีตัวอะไรแน่นอนนะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อน
It's the start of the night and I'm waiting to call you. Was knocking on doors in the dark, I've been walking hours. Been laid up on the news, now you're lying. The look up on your face, now you smile.
รายงานรายชั่วโมงเวอร์เจอหมีอีกแล้ว
รายงานสด
คือ <laughs> ตอนแรกอะเห็นรถมุงแบบประมาณสี่ห้าคัน แล้วจอดแบบจอดขวางถนนเลยเว้ย ก็เลยแบบชัวร์เจออะไรแน่ๆ เราอะกำลังคุยกันอยู่บนรถว่าแบบนึกถึงคลิปที่ไวรัลใน TikTok ที่แบบหมีคาบลูกข้ามถนนใช่ปะกำลังพูดกันถึงลูกหมีเลยว่าแบบเออถ้าเราเจอตัวแม่ที่มากับลูกคงน่ารักมากเลยเนาะเพราะลูกมันตัวเล็กๆ เจอจริงช็อก แล้วคือแบบน้องมากับลูกแบบน่ารักมากกำลังแบบมากินเบอร์รี่อะทุกคน แบบโหทริปนี้คือเจอหมีสองรอบแล้วอะคือคุ้มมากอะเอาจริงคันหน้าก็คือกล้องคุณพี่ใหญ่มากแบบว่าปีนกระจกรถกันออกมาถ่ายนะคะ แต่ว่าก็ป้ายแถวเนี้ยเขาก็จะเตือนไว้ตลอดว่าแบบถ้าเจอสัตว์ป่าหรือว่าเจอหมีเนี่ยหมีทุกตัวไม่ได้ใจดีนะจ๊ะหมีดุนะจ๊ะก็คือไม่ควรลงจากรถนะคะ ถ้าถ่ายอยู่บนรถก็พอแล้วเออแบบปิดแฟลชด้วยแล้วก็อย่าเปิดเสียงชัตเตอร์เสียงดังนะคะ เพราะมันจะไปรบกวนน้อง ทุกคน เราเจอหมีอีกแล้ว
On the wrong side lately. Been far away from you. Tripping on my phone lines running.
ตอนนี้ก็คือรถแงกกันอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเหมือนจะมีรถไฟส่งของและรางอย่างยาวเลยคุณพี่
ใช่ปะใช่ไหม
ถูก
ใช่
เมื่อวานหนึ่งแปดปะ
กว่าเยอะมากจริงเมื่อวานแบบหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเก้าจุดเก้า
โอ้นี่หนึ่งสี่แล้วจะพออ่ะกูว่า
หนึ่งเจ็ดเก้าที่นี่น้ำมันแบบหนึ่งสี่เก้าอ่ะงงไปเลยอ่ะทำไมที่นี่น้ำมันถูกรีโมทไปเลยกดแปดเจ็ด อันล่ะ อู้วันนี้แบบเต็มถังคือไม่ถึงร้อยดอลน่ะเก้าสิบสามดอลนะคะคือเราอะเซตไว้ร้อยใช่ไหมถ้าเต็มถังแล้วมันไม่ถึงร้อยอะมันก็จะตัดแค่จำนวนเงินที่มันถึงนะคะแล้วดูวันนี้ได้หกสิบสองลิตรเมื่อวานได้เท่าไหร่ห้าสิบกว่า
ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าลิตร
เออคือวันนี้แบบได้เพิ่มมาอีกสิบกว่าลิตรอะตอนนี้อยู่ใน downtown Jasper นะคะกลับมาแล้วหลังจากเมื่อกี้ก็คือเจอหมีเจอกวางกันสุดเพราะว่าขึ้นไปตรง lake แถวนี้มาเดี๋ยวเราจะมาซื้อข้าวเที่ยงกันนะคะที่ market ไม่ ไปครับ ฮาโลวีนเหรอ อุ้ยน่ารักอ่ะ เป็นฮาโลวีน โห แต่กินไม่หมดนะเพื่อน ทุกคนราคาสตรอเบอรี่ที่นี่ หกจุดเก้าเก้า แล้วกล่องเบ้อเร่อเลย
Up the phone. And if you cared enough to let it go, then come on, let it go.
Thank you so much. Thank you. Bye. ไป หมดเวลาจอดแล้วครับ <laughs> ผู้ประสบภัยอีกแล้ว เป็นผู้ประสบภัย วิ่ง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 หมด มันรีบเพราะว่ามันจอดได้แค่สิบห้านาทีนะคะ เพราะว่าไม่งั้นรถเราจะโดนยกไป
I talk about you to everybody that I know. Now they all love you. 'Cause you are the one who lit a fire. The way I walk the way.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จุดพักรถนะ เมื่อกี้ก็คือขับข้ามจากอัลเบอร์ตาเข้ามาใน บี ซี เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้อยู่ตรง Mount Robson ข้างหลังเราก็คือเป็น Mount Robson Visitor Center แล้วก็ในนี้คือเป็นที่พักรถที่ค่อนข้างใหญ่มีที่ชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะ แต่เป็นแบบหัวชาร์จช้า แล้วก็จริงๆ มันจะมีแบบ gift shop มีรีสอร์ทมีคาเฟ่แต่ว่า season นี้ก็คือปิดนะคะ คิดว่า summer ตรงนี้น่าจะเปิดนี่ แล้วเราก็เอาข้าวที่ซื้อเมื่อเช้ามานั่งกินตรงนี้ แล้วดูวิวดิ ก็คือแบบเป็นวิวปิกนิกที่แบบ เวอร์ปะสุดๆอะ
ไก่นี่น่ากิน
วิวกินข้าวเวอร์มาก <laughs> นี่อันนี้คือซูชิที่เราซื้อมาตะกี้ <laughs> ลมเย็นอยู่เด้อ
Kiss you last night and took your name, but in the end, you won't remember.
กิน ซูชิ ที่วิวนี้
Driving to work like every
ความน่ารักของที่เนี่ยชอบมากเลย เขาจะแบบว่ามีป้ายบอกตลอดว่า อันนี้คือชื่อ Cinnamon Peak นะ อันนั้นชื่ออะไร ข้างหลังเป็น Clapperhorn Mount ความสูงเท่านี้ นู่น อ๋อ อันนี้คือ Mount Robson อาโซ นี่ทุกคน ก้อนนี้ใหญ่ๆ คือ Mount Robson นะคะ เพราะตอนนี้เราอยู่ใน Robson National Park โห แล้ว Visitor Center คือแบบตั้งได้แบบ นี่ วิวนี้พอดีเลย
day. Take another left, it's All the same, and in the end, you won't remember. Think about it all the time. Think about it, lose my mind. Know you feel it too. No time is cruel. God, it's cruel. Hold on, hold on to something. Too gone, caught in the moment. Move on, move on and disappear.
ตอนนี้นะคะกำลังมาเช็คอินโรงแรมที่คัมลูปเพราะว่าเมื่อเช้าเราขับลงมาจากแจสเปอร์ทั้งหมดประมาณเกือบห้าชั่วโมงทุกคน แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมวินเกตนะคะ โรงแรมนี้โอเคอยู่นะ เปิดไฟครับ เฮ้ยมีสองเดียว
ก็คือเปิดไฟหมดเองนะ
อู้วิวนะครับ ได้วิวเมืองนะครับแต่ห้องโอเคนะ ที่นี่ไม่ค่อยแพงมาก มีตู้ยงตู้เย็นใดๆ
กาน้ำอยู่นี่
มีแบบว่ามินิบาร์ตรงนั้น เป็นแบบ feel โรงแรมเก่านิดนึง แต่ว่าสะอาดนะคะ ที่โรงแรมที่นี่สะอาดเกือบทุกที่เลยถึงแม้ว่าจะเก่า
ผ้านี่เหมือนกันเลยอะ
เฮ้ยห้องน้ำโอเค ดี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 ฝนตกหนักมากกำลังออกมากินข้าวเลยตอนนี้เพิ่งออกมาจากโรงแรมนะครับ
เออใช่ เนี่ยก็
ตอนแรกกะว่าจะเดินมาชิวๆห้านาทีถึงร้านข้าว จบ ขึ้นรถปุ๊บ พายุเข้าปั๊บ
มีเกี่ยวกับฮอมอะไร
จริงๆ ร้านนี้มีปิ้งย่างด้วยนะ แล้วก็มีเป็นแบบปิ้งมาแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านอาหารเกาหลีที่หาจาก Google Map มาตะกี้ ชื่อร้านว่าอะไรนะ Korean Barbecue กุยกุยกุย
กุย กุย
มันอาจจะไม่ได้อ่านอย่างนั้นก็ได้เออ นั่นแหละ แต่ว่าดูแล้วรีวิวดีนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะอร่อยไหม สั่งไปแล้วเมื่อกี้ ข้าวเช้า มีน้ำผลไม้นะคะ มีเตาวาฟเฟิลด้วยอ่ะ เออเลิศว่ะ มีวาฟเฟิลแล้วก็อันนี้อะไร อันนี้มี hash brown แล้วก็ใช่อันนี้ hash brown แล้วก็อันนี้เป็นไข่ แล้วก็มีไส้กรอก ตรงนี้มีผลไม้อุ้ย มีโยเกิร์ต นี่ข้าวเช้าของเรานะคะหนึ่ง อืม แต่ซอสพริกลำนะลำว่าไม่ได้
อืม
นี่พี่นัตตี้เขาไปทำวาฟเฟิลมาให้นะคะ เลิศเวอร์น่ากินจัง Good morning จากคัมลูปค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็เดี๋ยวจะกลับแวนคูเวอร์กันแล้ว คือเมื่อคืนนะเราก็ขึ้นมานอนที่นี่ใช่ไหม ถึงตอนประมาณแบบทุ่มหนึ่งพอดีแล้วก็ออกไปกินข้าว แล้ววันนี้ก็แบบว่าเป็นวันชิลๆเพราะว่าวันนี้เราไม่มีแผนนะคะ ก็จากเมืองนี้ขับกลับแวนคูเวอร์ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ลองดูแล้วเหมือนแบบ construction บนทางหลวงเลขเนี้ยค่อนข้างเยอะก็น่าจะใช้เวลาประมาณเกือบสี่ชั่วโมงกว่าจะถึงนะคะ จริงๆอ่ะทิป ที่อยากจะมาแชร์เวลามา road trip อะก็คือหนึ่งคือการเลือกรถด้วย คนจะรู้สึกได้ว่าทำไมคนที่นี่ชอบใช้รถคันใหญ่ เห็นทางแล้วเราก็เข้าใจเลยเพราะว่าเหมือนแบบส่วนใหญ่มันจะเป็นฟาร์มเป็นป่าเป็นอะไรเงี้ยถ้าแบบมาหลายคนก็เป็น เอส ยู วี ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสมรรถนะมันจะดีกว่าเวลาขึ้นเขาลงเขาอะไรแบบเนี้ยเออแนะนำเป็นแบบรถคันใหญ่ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องจอดรถอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูป้ายดีๆนะคะ บางที่เขาห้ามจอดหรือบางที่แบบว่าจอดจำกัดเวลาหรือมีเสียเงินอะไรเงี้ยประกันรถอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ซื้อแบบแพงสุดไปเลยนะคะ เพราะว่าเวลามันเสียทีนึงมันไม่คุ้มไงหรือเกิดแบบยางแตกหรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบเรียกให้เขามาแบบว่าเออยกรถไปเราจะได้ไม่เสียเงินนะคะ แล้วก็เรื่อง route ในการเดินทางอ่ะคืออันเนี้ยเราเอาตามเราสะดวกคือถ้าใครจะมาตาม route เราก็ได้ แต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่แบบเอ้ยขี้เกียจจะขับรถก็นั่งเครื่องจากแวนคูเวอร์ไปลงที่คาลการีแล้วก็ขับจากคาลการีก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่นะคนเขาจะทำแบบนั้นแบบว่านั่งเครื่องไปลงคาลการีแล้วก็เช่ารถจากคาลการีขับขึ้นไปถึงไอซ์ฟิลด์แล้วก็ค่อยขับมาคืนที่คาลการีแล้วค่อยนั่งเครื่องกลับอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราคิดว่าถ้าขับรถอ่ะมันน่าจะได้แวะอะไรเยอะนึกออกไหมพอเราขับรถกันเองอ่ะมันก็จะอยากแวะตรงไหนก็ได้เอออันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคนแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะมาตาม route ของเราเนี้ยก็ก็ดูในคลิปเนี้ยแหละแล้วก็เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยคือแนะนำว่าให้เช็คมาก่อนถ้าแต่ละ season อ่ะมันก็จะเปิดไม่เหมือนกันอย่างตอนเรามาอย่างเงี้ย Moraine Lake ก็ปิดใช่ไหมคือจริงๆอ่ะเราก็รู้แล้วแหละว่ามันปิดแต่เราก็แอบมาลุ้นหน้างานเผื่อมันจะเปิดเพราะว่าคนที่อยู่ที่เนี่ยเขาก็บอกว่าแบบเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดแล้วแต่อากาศอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็เห็นว่าช่วงนี้อากาศยังไม่แย่มากก็อาจจะเปิดก็ได้แต่สรุปก็คือทางรถเข้าอ่ะปิดแล้วนะคะแล้วก็ถ้าจะ trail เข้าอ่ะก็ประมาณแบบสามชั่วโมงเพราะฉะนั้นคือถ้าใครที่ไม่เคย hiking มาก่อนเราก็ไม่แนะนำเลยก็แนะนำว่าให้เช็คสถานที่ก่อนแต่คิดว่าถ้าใครที่มาช่วง summer ก็คือจะเปิดทุกอย่างเออแต่ว่าช่วงที่เรามาก็คือเหมือนเป็นช่วงแบบก่อนเข้า winter แล้วตอนที่เราดูอากาศเนี่ยก็คืออาทิตย์หลังจากเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งก็คืออากาศจะแบบติดลบแบบเยอะแล้วอ่ะคือคงเจอหิมะแน่ๆแล้วก็คงจะขับขึ้นไปบนเขายากนะคะเวลาช่วงที่หิมะตกอ่ะถนนเขาก็จะปิดค่อนข้างเยอะคือถ้ามาช่วงนั้นอาจจะแบบเสียเวลานิดนึงเพราะว่ามันอาจจะขับรถทำความเร็วไม่ค่อยได้แล้วก็อาจจะถนนปิดด้วยสถานที่ท่องเที่ยวปิดด้วยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีอะไรอีกอะอ๋อแล้วก็ร้านอาหารนะคะคืออย่างบน Jasper บน Banff อะไรเงี้ยเหมือนคนจะใช้ชีวิตกันแบบสตาร์ทวันประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงคือจะถือว่าค่อนข้างช้าคือมันจะมีแค่บางร้านแบบร้านกาแฟอะไรเงี้ยที่มันเปิดเช้าแต่ส่วนใหญ่อะมันจะเปิดประมาณแบบ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปอย่างในแบมเงี้ยร้านอาหารคือเปิด สิบเอ็ดโมงหมดเลยคือถ้าใครคิดว่าเออกะจะไปแวะตอนช่วงเช้าแบบหกโมงเจ็ดโมงเงี้ยคือเขายังไม่เปิดนะทุกคนเออก็ต้องแบบเช็คเวลากันดีๆนะคะบางทีมันก็มีผลต่อ route ในการเดินทางของเราด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือถ้าข้ามมาอัลเบอร์ตาเนี่ยเวลามันจะบวกเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงจากที่ บี ซี นะคะเท่ากับว่าเหมือนเราอะจริงๆแล้วเราขับรถเพิ่มไปอีกชั่วโมงหนึ่งทั้งๆที่เราอะขับเท่าเดิมนึกออกปะเออแต่ว่าตอนขากลับมาเนี่ยเราก็ข้ามจากอัลเบอร์ตากลับมา บี ซี เนี่ยมันก็จะลดมาอีกหนึ่งชั่วโมงเออก็ต้องกะเวลากันดีๆนะคะเพราะว่าเผื่อแบบเฮ้ยใครจองอะไรไว้ตอนแบบเวลานี้แต่จริงๆแล้วเราไปถึงอีกเวลานึงอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้แผนเสียได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่แบบมาดูคลิปนี้อยากมาเที่ยวแถวนี้อะไรเงี้ยก็เอาคำแนะนำเราไปประยุกต์ใช้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เราก็มาเจอกับตัวเนาะเราก็แบบทำการบ้านมาพอสมควรแหละแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแบบประสบการณ์ที่เราแบบพบเจอระหว่างทางอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็ใครที่แบบว่าเห็นเราแบบถ่ายเจอสัตว์เยอะๆคือเหมือน จริงๆมันก็ไม่ได้ถึงกับเจอง่ายขนาดนั้นแต่ว่าไม่รู้ว่าเราโชคดีไหมคือเราอะเจอแบบหมีไปแบบ สามสี่ ตัวแล้วอะแล้วก็เจอกวางเยอะมากเจอเอลเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เจอมูสนะคะคือจริงๆอะอยากเจอมูสเหมือนกันแต่ว่าเอออาจจะแบบไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาออกมาอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าเราโชคดีมากที่แบบได้เจอค่อนข้างครบคือถ้าทุกคนเห็นมีใครแวะจอดรถอยู่ระหว่างทางแบบเปิดไฟขอทางเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยคือแวะเลยตรงนั้นอาจจะต้องมีสัตว์แน่ๆถ้าแบบเห็นมีคนลงมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือแปลว่ามีสัตว์แน่ๆแวะตามชาวบ้านเออใช้ใช้ skill การไทยมุงเอานะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะเดินทางกลับแวนคูเวอร์กันละหลังจากนี้ก็จะเป็น road trip อีกทีนึงเดี๋ยวเราจะไปอเมริกากันด้วยนะคะไปละเดี๋ยวไปเดินทางต่อกันนะคะ bye ตอนนี้นะคะก็ถึงแวนคูเวอร์เรียบร้อยแล้วก็กลับมาเช็คอินเรียบร้อยก็คือเช็คอินที่โรงแรมเดิมเพราะว่าตอนที่เราอยู่แวนเนี่ยเราจะนอนโรงแรมนี้ทุกวันเลยนะคะแล้วก็ห้องวันเนี้ยคือไม่เหมือนห้องวันนั้นเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นห้องมุมทุกคนคือวันนั้นเราวันนั้นเราอยู่ชั้นอะไรนะห้าแต่ว่าวันนี้อยู่สูงมากวันนี้อยู่ชั้นสิบเจ็ดนะคะแล้วก็เป็นห้องมุมอย่างนี้จ้าคือแบบตรงนี้มีระเบียงให้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูห้องคือจริงๆ layout มันก็คล้ายๆเดิมนั่นแหละแต่ว่าห้องนี้ไม่มีโซฟาตรงกลางพอเข้าห้องมาใช่ไหมก็จะเจอกระจกตรงนี้แล้วก็ก็จะเป็นเตียงแบบนี้แล้วก็ตรงนั้นอ่ะคือเป็นระเบียงที่ออกไปนั่งข้างนอกได้นะคะก็ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ซึ่งห้องน้ำก็คือหน้าตาเหมือนเดิมเด็กแล้วก็นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้จ้าพอเป็นห้องมุมมันก็จะมีระเบียงแบบนี้คือแบบเนี้ยมีเก้าอี้ออกไปนั่งข้างนอกได้แต่ว่าตอนนี้คือหนาวนะคะไม่นั่งแล้วก็วิวก็จะเป็นตึกออฟฟิศข้างๆก็จะใกล้กันนิดนึงตอนนี้ก็คือฝนตกอยู่จริงๆวันนี้ไม่มี plan วันนี้เป็นวันพักผ่อนนะคะเพราะว่าเราแบบว่าขับรถเที่ยวกันมาหลายวันแบบทุกวันที่เที่ยวอ่ะคือพอถึงที่พักปุ๊บอะคือแบตหมดเลยคือแบบเหมือน shutdown อะแบบไม่มีแรงทำอย่างอื่นแล้วอะคือเที่ยวเสร็จปุ๊บกลับมาอาบน้ำนอนทุกวันก็วันนี้ก็จะพักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็อาจจะออกไปหาอะไรกินตอนเย็นนะคะเย็นนี้เราจะมาฝากท้องที่ร้านนี้นะคะ มันใหญ่ไปไหม
Everything goes white.
ใหญ่มาก
I can feel the breeze. Euphoric delight.
มันจะมีอีกร้านหนึ่งที่แบบ all you can eat อ่ะ
ค่ะ
Only you and me.
สั่งมาเพิ่มอีกเซตค่ะ
For your honey, sickly sweet.
<laughs> กินหมดไหม หมดว่ะ Good morning ค่ะทุกคน กำลังจะออกไปซื้อข้าวกินนะคะ เพราะว่าที่โรงแรมไม่มีข้าวเช้า สภาพพร้อมลุยฝน
From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood, and that's how to rough so
ทำไมน้องเยอะจังเลย น้องเต็มสายไฟเลย เออรอเจ้าของแล้วค่ะ
Spend a few hours.
แวะมาซื้อลิปมันนะคะ มีคนตักแตง อันนี้คิดว่าน่าจะดีกว่าลิปมันนะคะ มันดูเป็นแบบ medical เธออาการหนักเลย ไปค่ะ
Not who I used to
ขนมของคนนี้คนเดียว
be.
Hi, morning. Yeah, can I also toast it twice? นี่คือข้าวเช้าของเรานะคะ เมื่อกี้วิ่งไปซื้อซับเวย์มา น้ำผลไม้ที่เหลือตั้งแต่วันแรก แล้วก็มีเสบียงขนมต่างๆ เพราะว่าทุกคนดูสภาพ โอ้โห มันตกตั้งแต่เช้า ไม่น่าจะหยุดง่ายๆ เรนคูเวอร์เล่นเราแล้ว เมื่อกี้ Uber ชานมไข่มุกมา เขามาส่งให้ถึงหน้าห้องเลย น่ารักมาก สภาพก็คือนอนอยู่ห้องทั้งวัน ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็จัดกระเป๋าไปเซียโตรพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปอเมริกากัน คือฝนมันตกหนักมากแล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไม่เบาลงเลยสักนิดเดียวเว้ย แบบมองไม่เห็นอะไรเลยข้างนอกแบบขาวไปหมด ไม่รู้แบบปั่นอร่อยเปล่า ชิม
นี่อร่อยกว่า
อืม แบบปั่นอร่อย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะคะ เดี๋ยวสักประมาณห้าโมงเดี๋ยวเราจะออกไปรับเนตตี้ที่บ้าน ออกมารับเนตตี้นะคะ แล้วแบบผ่านถนนย่านแบบเฮสติงอะทุกคน คือห่างจากเมืองแค่สองบล็อกอะแล้วแบบตรงนี้คือ homeless เยอะมาก แบบเต็มข้างทางเลยอะทุกคนแบบว่า เป็นแบบเนี่ยตั้งถิ่นฐานแล้วหนึ่ง แบบน่ากลัวอยู่นะ คือแบบว่าอยู่ใกล้ใจกลางเมืองมากๆ เหมือนที่ซานฟรานกับ แอล เอ เลยอะคือที่แวนตอนนี้ก็แบบ homeless เยอะ คือแบบโหทั้งเส้นถนนเลยอะมีวันหนึ่งเราเดินมาใกล้ๆแถวนี้รู้สึกว่า homeless เริ่มเยอะก็เลยเดินเดินกลับนะคะ ใครที่มาแวนก็ไม่ควรจะเดินมาทางเส้นเฮสติงนะ ก็อันตรายนิดหน่อย จริงๆเขาอาจจะไม่ยุ่งกับเราหรอก แต่ว่าก็กันไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่จะมาเที่ยวก็ถ้าแถวๆไหนดูแบบเริ่มน่ากลัวหรือว่า homeless เริ่มเยอะก็เดินกลับหาทางอื่น หรือว่าแบบนั่งรถไปเลย
When can I hold you again? 'Cause lately I've been wondering how long this can take to end.